ไหนใครชอบกินพานาคอตต้าสตรอเบอรี่บ้าง นี่นะคะลินจะชวนมาทำพานาคอตต้าสตรอเบอรี่ที่เนื้อนุ่มละมุน หวานเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ เนื้อจะประมาณนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เตรียมน้ำสะอาดมาค่ะ อุณหภูมิห้องเลย 45 กรัม แล้วก็เจลาตินผงนะคะ 5 กรัมค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ วางทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลา 10-15 นาทีค่ะ ให้เจลาตินเนี่ยดูดน้ำเต็มที่ค่ะ เทน้ำตาลกับนมสดลงไปในหม้อนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะตั้งไฟอ่อนค่ะ เราจะคนจนน้ำตาลละลายนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราไม่ต้องการให้ส่วนผสมเดือดค่ะ เอาแค่อุ่นๆพอ แล้วก็น้ำตาลละลายเท่านั้นค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเทส่วนผสมของเจลาตินตามลงไปได้เลยค่ะ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ คนจนเจลาตินละลายเข้ากันหมดเลยค่ะ ผงเจลาตินเนี่ยจะละลายง่ายกว่าผงวุ้นนะคะ ผงวุ้นต้องน้ำเดือดเท่านั้น แต่ว่าผงเจลาตินเนี่ยไม่ต้องให้น้ำเดือดค่ะ ก็ละลายง่ายค่ะ จากนั้นยกขึ้นจากเตาได้เลยค่ะ เราจะใส่วิปครีมที่เย็นๆนะคะ ตามลงไป 200 มล.ค่ะ วิปครีมยี่ห้อนี้อร่อยละมุนมากค่ะ จะเป็นวิปครีมแบบ Dairy นะคะ ยี่ห้อ Debic ค่ะ มีขายตามแมคโครค่ะ จากนั้นนะคะให้คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สำคัญมากนะคะ ตอนที่ต้มนมกับน้ำตาลนะคะ เราจะไม่ให้ส่วนผสมเดือดนะคะ เพราะว่าเวลาเราผสมวิปครีมอะค่ะ ถ้าส่วนผสมร้อนเกินไป เขาจะแยกชั้นกันค่ะ จากนั้นนะคะใช้กระชอนกรอง1ครั้งค่ะ การกรองนะคะจะทำให้เนื้อพานาคอตต้าของเราเนี่ยละมุนขึ้นค่ะ ลักษณะที่ได้นะคะจะเนียนแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเทลงภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เหลือข้างบนไว้ใส่ซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ใส่ประมาณเศษ3/4ของถ้วยค่ะ ใส่ให้ครบทุกถ้วยเลย จะได้ประมาณ 5 ถ้วยนะคะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ มาทำตัวซอสสตรอเบอรี่กันต่อเลยค่ะ สตรอเบอรี่แช่แข็ง 200 กรัมค่ะ อันนี้ของรีนซื้อยี่ห้อแมคโครนะคะ ถุงละ 1 กิโลกรัมค่ะ ใส่น้ำตาลตามลงไป 70 กรัมค่ะ นำขึ้นตั้งไฟกลางค่ะ คอยคนเป็นระยะระยะนะคะ คนจนสตรอเบอรี่กับน้ำตาลละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอสตรอเบอรี่เขาเริ่มเหี่ยวๆอะค่ะ ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อส่วนผสมคลายร้อนเล็กน้อยค่ะ เราจะมาเทใส่โถบดค่ะ โถบดเนี่ย ลีแนะนำยี่ห้อนี้นะคะ ฟิลิป คือใช้ดีมาก ใช้ทนมากจริงๆค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดซื้อใช้เองค่ะ แล้วรู้สึกว่าเขาทนมากเลยอยากแนะนำ คือแบบใช้ตั้งแต่แม่ เราก็เลยแบบซื้อตามมาใช้กับเบเกอรี่โดยเฉพาะ ปั่นเขาจนส่วนผสมละเอียดเลยนะคะ เราจะได้ซอสสตรอเบอรี่ที่เข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อพานาคอตต้าของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ ให้นำออกจากตู้เย็นค่ะ นำน้ำซอสสตรอเบอรี่ราดลงไปด้านบนได้เลยค่ะ ฉ่ำมาก ซอสสตรอเบอรี่นะคะ ถ้ายังไม่ใช้นะคะ สามารถแช่ตู้เย็นไว้ก่อนได้เลยนะคะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่สวยมาก เอามาตกแต่งกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว้าว น่ากินขึ้นไปอีกเนาะ ใครทำแล้วมาอวดกันบ้างนะคะ ใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ หวานกว่านี้ สำหรับตัวซอสอะค่ะ ก็สามารถปรับน้ำตาลลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ แต่สำหรับลีลิตว่ารสนี้โอเคมากๆแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ลีนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ